หลายคนก็น่าจะรู้แล้วอะเนาะ
ว่าร้านใหม่เนี่ย
ย้ายมาอยู่หลังเซ็นทรัล
ในโครงการ RisePark
แต่คลิปเนี้ยจะมารีวิวร้านตัวเอง
ไม่ได้ จะรีวิวร้านบริเวณรอบๆ
ที่อยู่ในโครงการเนี้ย
แต่ก่อนจะไปดื่มกิน
แวะมาพีริม
แวะมาทำเล็บทำผม
กับร้านฮานาโกะสตูดิโอ
บริการทำเล็บทำผม
เสริมความงามแบบครบวงจร
ก่อนจะดื่มจะกิน
จะลิ้มสุรา
เราต้องสวย
เราต้องดูดีอ่ะ
เพราะย่านเนี้ยกวางชะนี
เก้งบางชายจริงหญิงแท้
มีครบเลย
ร้านแรกในโครงการ RisePark ที่จะรีวิว
ยี่สิบสี่ Bar
หรือ ยี่สิบสี่ บาร์
ยี่สิบสี่ Bar เนี่ย
เป็นร้านเหล้า
สไตล์ open
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ตกค่ำยามดึก
ประชาชี
หมู่วัยรุ่นดอกเรียกหมู่เหมือนกองลูกเสือทุกกองมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเอาเองละกันว่าคนแน่นขนาดไหนอ่ะ
อี ทุกหมู่ ดู แล้วยี่สิบสี่ Bar เนี่ย
เขาจัดคอนเสิร์ตบ่อยมาก
ติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลย
นี่ก็เป็นจังหวะมาช็อต feel อีปริน
มาหยุมหัวมันกลับร้าน
ชอบหนีมาแรด
หยอกหยอกอีดอกมาด้วยกัน
มึงชอบข้อความนี้
กู
มาก
It's not love
I'm just drink แม่งแปลได้สามนัยยะ
วลีเนี้ย แต่ถ้าแปลตรงๆอ่ะ
มันไม่ใช่ความรัก
ฉันแค่ดื่ม
อีกสองนัยยะเนี่ย
ลองคอมเมนต์กันมาดู
แล้วยี่สิบสี่ Bar เนี่ย
มีดนตรีสดทุกค่ำคืน
ทั้งช่วงหัวค่ำและช่วงดึก
ภายใต้ความบันเทิง
ในช่วงการร่ำสุราขาดองค์ประกอบของอาหารและกับแกล้มไม่ได้เลยอาหารที่นี่อร่อยมาก
มันจะ มึง ถึงจะเป็นเมนูธรรมดา
แต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยตุ๋น
ทั้งไข่กุ้งแช่น้ำปลาเฮ้ย
ต้มส้มต้มส้มวะสัน
ก็กูเห็นสีส้ม
กูก็เรียกต้มส้ม
อีดอก
ขนาดแซลมอนยังเรียกปลาส้มเลย
สีหน้าและแววตากูเวลาแดกแล้วช่างดูมีความสุข
ไม่ เหมือนตอนรักกับเขา
หลายๆ
ครั้งบทเพลงในร้านเหล้าก็พากูเศร้าเฉย
อรรถรสอะมึง
นี่เจ้าของร้านเขาก็เดิน enjoy ตาม โต๊ะ
Feel take care
นอกจากอาหารที่รสชาติเลิศเลอ perfect เครื่องดื่มเขาก็มีหลากหลาย
แล้ว และเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย
มึงใช้ศัพท์มากมายเหมือนมึงเป็น เอ็ม ซี เลยอะ
อีดอกพูดเยอะไม่ได้
ทำไมวะ
โดนปรับไปเยอะดิ
อย่าดราม่าสัตว์
มึ
อะไรมันจะมีความสุขไปกว่า
ง เหล้าเย็นๆ
กับแกล้มร้อนๆ
perfect
ความสุขของชะนีขี้เมาก็แค่เนี้ย
มีเหล้า
มีกับแกล้ม
มีดนตรี
พิเศษหน่อยก็มีเหล้าชั้นดี
ที่อยู่ตรงหน้านี่ก็สามชั้นทอดน้ำปลา
นี่ก็โคตรชั้นดีเลย
เอาเป็นว่าใครผ่านมาย่านเนี้ย
ก็ลองมาเสพบรรยากาศในการร่ำสุราแบบ ยี่สิบสี่ บาร์
จะมาคนเดียวมาเป็นคู่
มากลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่
ที่นี่ enjoy ดิ้งได้หมด
เพลิดเพลินบันเทิงแน่นอน
ให้ยี่สิบสี่ Bar
เป็นอีกหนึ่งร้านเหล้าในใจ
ลองมาใช้บริการกันดูนะ